สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เกียรติติดตามรับชมทุกท่านเลยครับ ครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูการทำงานของรถยันม่า35 แรงนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นยันม่า35 แรงรุ่นแรกๆนะครับของยันม่าที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับผมครับ ก็รถเดิมๆครับขายตามสภาพครับคันนี้รถไม่มีเล่มนะครับ รถ คนแก่ ใช้งานนั้นดีนะครับผมครับก็ใช้งานเบาๆนะครับคนแก่ ขับไม่รุนแรงไม่ค่อยเล้าใจเหมือนวัยรุ่นขับนะครับนี่ครับก็ตามสไตล์คนแก่ครับ ขับเบาๆนิ่มๆนะครับ ขับโฟ ขับสี่นะครับใช้งานปกติ กระทะล้อหน้าหลังสวยๆนะครับไม่เชื่อมไม่ดามครับผมครับ สีเดิม สีเดิมทุกจุดนะครับดันดินตัวรถสี body สี ทุกอย่างนะครับสีเดิมทุกจุดนะครับผมครับ แรงๆเลยครับ ใบหลังคาก็เดี๋ยวหาใส่ให้ใหม่นะครับใบหลังคา รถก็อาจจะมีจุดรั่วซึมตรงซีลล้อบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เก็บให้นะครับราคา 159,000 บาทนะครับรถมีเอกสารซื้อขายนะครับไม่มีเล่ม ครับผม รถเดิมๆทุกจุดครับ ครับเครื่องเงียบๆครับผมเครื่องไม่มีไอครับคันนี้ เครื่องเงียบใช้งานดีเลยครับ นะครับดันดิน ตั้งแต่เมื่อวานนะครับดันดินได้เยอะมากเลยครับผมครับ นะครับคนแก่ใช้งานเบาๆครับขับนิ่มๆราคา 159,000 บาทรถไม่มีเล่มครับ ขับโฟใช้งานปกติ ดันดินไถนาสวยๆเนียนครับคันนี้ ตัวใบมีดยังเหลือเยอะนะครับเห็นไหมครับคมใบมีด ใช้งานไปก็ สีก็ออกเริ่มเรียบๆเลยนะครับผมครับ ครับรถใช้งานได้จริงครับ ยางหลังถือว่าสวยนะครับ 90% ยางหน้า ก็โลนนะครับผมครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวหายางมือสองที่สภาพดีใส่ให้ใหม่นะครับ ขับโฟยังใช้งานได้ปกติ รถยังแรงดีครับผม คนแก่ครับนิ่มๆเบาๆครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวถ่ายคลิปตอน ขับแบบเร่งแรงๆให้ดูนะครับผมครับอันนี้ก็ดูคลิปตอนใช้งานไปก่อนนะครับผมครับ ดูว่ายังใช้งานได้นะครับผมเครื่องเกียร์ดี อันนี้การันตีครับเครื่องเกียร์ดี เครื่องเงียบๆเกียร์ไม่หอนครับผม นะครับคนแก่ก็ขับรถไม่ค่อยคล่องนะครับ ตามสไตล์คนแก่ครับ ชุดสีเดิมสวยๆครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมครับ ถ้าใครสนใจ อยากดูรถก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ร้านพิมพ์สายแทรกเตอร์จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับผมครับ รถก็จัดส่งได้ทั่วประเทศครับผม จัดส่งฟรีไม่เกิน250กิโลแรกครับสำหรับคันนี้ ราคา 159,000 บาทครับ ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ